สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เรื่องราวทางการเมืองเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่คุณเปลวหยิบยกขึ้นมาพูดกันในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ แล้วก็จะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วถัดจากนั้นไปอีกเพียงไม่กี่เดือนถ้าตามกำหนดการนะครับก็หมายถึงว่าจะมีการยุบสภากันในช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นอันนี้คือตามขั้นตอนทุกอย่างเลย ส่วนจะมีการลัดขั้นตอนหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็น สถานการณ์ที่เราต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ แต่วันนี้คุณเปลวเนี่ย ให้หัวข้อไว้น่าสนใจมากบอกว่า 23 ธันวา ตู่ไปต่อ แค่นี้นะครับหัวข้อสั้นๆแค่นี้เอง เนื้อหาใจความเนี่ยคุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าคนเพื่อไทยนี่ เขามีตรรกะอะไรแปลกๆ พอนายกประยุทธ์บอกกับนักข่าวว่าตอนเช้าวันนี้วันที่ 23 ธันวาคมนะครับเรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะไปอยู่กับพรรคไหนอะไรยังไง นายกประยุทธ์บอกว่าอย่างนี้บอกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐก็มีการตกลงใจที่จะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจแล้ววันนี้เหมือนกัน ซึ่งความจริงเนี่ยก็ได้เตรียมการมาพอสมควรแล้ว ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็จะได้สบายใจกัน และก็สุดแล้วแต่ประชาชนก็แล้วกันว่าจะให้การ สนับสนุนหรือไม่อย่างไร นี่แหละครับพลเอกประยุทธ์พูดแค่นี้แหละครับ เท่านั้นเอง พูดแค่นี้เอง แต่ทำไมคนอย่างชูศักดิ์ศิรินิลซึ่งเคยเป็นถึง อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ปัจจุบันนี้สวมหมวกเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับแล้วก็เป็นประธานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยเนี่ย คนอย่างชูศักดิ์นี่ออกมาแถลงทันทีเหมือนกัน ชูศักดิ์บอกว่าอย่างนี้บอกว่าอยากจะฝากถึงพรรคพลังประชารัฐในฐานะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ในเมื่อพรรคของตนเองเนี่ยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อพลเอกประยุทธ์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ประสงค์ที่จะช่วยพรรคพลังประชารัฐต่อไปอีกแล้วเนี่ย ก็ควรจะแสดงเจตนาถอนตัว จากการเป็นแกนนำรัฐบาลซะเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบที่ตนเองเนี่ยเป็นฝ่าย เสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา คุณผู้ฟังที่รักครับนี่เป็นคำพูดของ ชูศักดิ์ศิรินิลซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับขีดเส้นใต้คำนี้นะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และก็เคยเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรามสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเกียรติประวัติของชูศักดิ์เขานะครับ คุณเปลบอกว่าอย่างนี้ เรื่อง ให้คนอื่นเขารับผิดชอบแล้วก็ถนัดนัก แต่ไอ้เรื่องพรรคตัวเองเนี่ย มีแต่ช่องหมาลอดทั้งคอยื่นคอยาวเข้าไปสอดรู้ แส่เข้าไปจัดการเขาหมดเนี่ยนะครับแต่กับเรื่องของเพื่อไทยพรรคตัวเองที่มีชลน่าน นั่งเป็นหัวโดเป็นหัวต่อพรรคอยู่เนี่ย วันดีคืนดีลูกสาวหัวหน้าคอกก็ขึ้นมานั่งในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวใหญ่ซะอย่างนั้นแหละครับ มานั่งเป็นกระโปรงครอบหัวต่อพรรคอีกทีหนึ่งและแบบนี้ ท่านที่ปรึกษาครับ ท่านที่ปรึกษากฎหมายพรรคเพื่อไทยครับ ท่านว่าผิดไหมครับ มันก็ไม่มีกฎหมายฉบับไหนห้ามทำไม่ใช่เหรอครับ ก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละครับ พ่อหมอกฎหมายใหญ่เนี่ยช่วยวินิจฉัยทีนะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ จะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยกฎหมายฉบับไหนเขาห้ามพูดถึงอนาคตกันบ้างไม่ทราบ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์เขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับ เขาเป็นแค่ดารารับเชิญเท่านั้นนะครับเชิญให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีเลือกตั้งเท่านั้นเอง เมื่อจะครบเทอมอยู่แล้วพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เชิญพลเอกประยุทธ์ต่อแล้วก็ประกาศว่าจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรคนเดียวมันก็ครบจบ ชัดนี่ครับ คือว่าพอถึงวันที่ 23 มีนาคม 2566 เลยนะครับมันก็จะครบ 4 ปีตามเทอมสัญญาเป๊ะ ก็ในเมื่อไม่ต่อสัญญาก็แยกกันไปด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายมันก็เท่านั้นเอง คืออย่างนี้ครับ คือเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับคนรอบตัวบิ๊กป้อมเนี่ยดูเหมือนจะพอใจด้วยซ้ำไปนะครับกับการที่พลังประชารัฐเนี่ยจะไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ด้วยซ้ำเพราะอะไรเนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ครับ เปรียบเลยมันก็เหมือนกับเจ้าอาวาสที่เคร่งวินัยประเภทฉันมื้อเดียว แต่ลูกวัดเนี่ยเป็นประเภทอารัชชีครับ ย่อมไม่ชอบแหละครับค่ำๆแอบหม่ำหมูกระทะอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็เลยไม่ชอบและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครั้งหน้า ถ้าจะไปจับมือกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาล เมื่อพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ก็อย่าหวังนะครับว่าจะไปตั้งรัฐบาลได้ไม่มีทางในเมื่อลุงตู่ไม่อยู่แล้วเนี่ยแม่มันก็คลึกครื้นกับทั้งวัดสิครับ ลุงป้อมเองซึ่งเป็นเจ้าอาวาสใจดีใครเข้าไปนวดแข้งนวดขาขออะไรทำอะไรก็ได้หมด ยิ่งพลังประชารัฐมีแผนจับมือกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาลด้วยแล้วเนี่ยคนไหนล่ะครับในพรรคที่เหลือจะไม่อยากบ้าง ลูกพรรคธรรมนัสก็กลับมาเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ตัวธรรมนัสลุงป้อมยังเหนียมกับคำว่าสีเทาเคล้าตู้ห่าวอยู่แค่นั้นเอง ก็เลยให้จ่ออยู่ที่ปากประตูก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้ามา แต่คนทั่วไปเนี่ยเขาก็รู้กันทั่วนะครับว่าธรรมนัสเนี่ยเป็นพลังประชารัฐเต็มตัวไปแล้วนะครับในฐานะทูตประสานตั้งแต่งานโค่นประยุทธ์ กลางสภานู่นแล้วนะครับจำกันได้ใช่ไหมครับงานนั้นนี่ก็เหมือนกันครับถ้าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ธรรมนัสจะอยู่กับพลังประชารัฐได้เหรอครับ ไม่ได้ เพื่อให้พี่ป้อมสบายใจน้องตู่บายให้และจะเอายังไงอีกนะครับ เอาละครับ ป.ประยุทธ์เนี่ย ไปแล้วนะครับป.ป๊อกพี่กลางถ้าเกิดไม่วางมือก็น่าจะตามไปช่วยน้องเล็กที่รวมไทยสร้างชาตินะครับ บางคนเนี่ยอาจจะถามว่าแหมใจคอสองปอจะทิ้งพี่ใหญ่ให้เหลือปอเดียวเดี่ยวโดดเลยเชียวหรือ เอาอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ปอประยุทธ์ กับปอป๊อกไปแล้วแต่ว่าปอป้อมเนี่ยยังมีปอที่4ที่ทำหน้าที่เป็นหลี่กงกงอยู่หลังพรรคนะครับ ปอป๊อตไงครับปอป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยุคของรัฐบาลสมชาย ก็เป็นน้องชายของบิ๊กป้อมนี่แหละครับจะขึ้นมาเป็น2ปอเป็นปอป้อมกับปอป๊อตนะครับ ในเมื่อปอป๊อตสยายรังสีและก็บารมีในพลังประชารัฐได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีปอประยุทธ์ขวางทางแล้วเนี่ยนะครับด้วย connection ปอป๊อตเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพลังประชารัฐรัฐบาลชัวร์ครับ นั่นคือความมั่นใจนะครับของเหล่าอัศวินโต๊ะกลมหมูกระทะของบิ๊กป้อมเขา ไม่เป็นแกนตั้งเองยังไงยังไงก็ได้เป็นแกนร่วมกับพรรคเพื่อไทยเขาอะนะครับ ปอป๊อตเนี่ยไม่ทำให้มิตรรักนักเพลงผิดหวังแน่นอนครับยิ่งได้ปอแป้งยกทีมกลับมาได้แล้วเนี่ย แนวรบด้านทิศเหนือของพลังประชารัฐก็ต้องเชื่อแป้งเหมือนกันนะครับถ้าไปทำมาเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ พลังประชารัฐก็ยังเป็น3ปอเหมือนเดิมนั่นแหละครับมีปอป้อมปอป๊อตและก็ปอแป้งนั่นแหละครับ เอ๊ะ หรืออาจจะ มีดีลลับหรือว่าข้อตกลงอะไรลับๆกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่มันผิดสังเกตตรงที่ว่าทำไมชูศักดิ์ถึงเล่นบทบางช่างยุล่ะครับ ยุให้พลังประชารัฐเนี่ยถอนตัวจากการเป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเจตนาอะไร เจตนาชัดๆคือต้องการให้พลเอกประยุทธ์หลุดจากเก้าอี้โดยพลันเท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดพลังประชารัฐบ้ายุสมมตินะครับเกิดบ้ายุขึ้นมามันก็คงจะสนุกดีเหมือนกันนะครับ เป็นแกนนำรัฐบาลเองแล้วก็คว่ำรัฐบาลตัวเองเนี่ยก็คงสนุกดีเหมือนกันมันเหมือนอย่างนี้เหมือนกับการล่องเรือในแม่น้ำแล้วเกิดโกรธกันขึ้นมาก็เลยไปเจาะท้องเรือหวังให้เพื่อนเนี่ยจมน้ำตายแต่ดันลืมไปครับลืมไปว่าตัวเองเนี่ยก็อยู่ในเรือลำนั้นด้วยนะครับ ใจเย็นๆก็ได้มั้งเพื่อไทยนะใจเย็นๆได้ตั้งรัฐบาลแน่ครับเพราะว่ามีตัวโจ๊กคอยเชื่อมตั้ง2ตัวนะครับทั้งปอป๊อตและก็ปอแป้งแบบนี้ส่วนปอป้อมนั่นแหละไม่ต้องห่วงแล้วครับ โดยเฉพาะหญิงอ้อกับปอป้อมไม่ต่างไปจากพงอ้อกับกอแขมที่แซมอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับเพื่อไทยนี่ หัวหน้าข้อเขามั่นใจนะครับมั่นใจในมือทำโพลที่เขาจ้างมาตลอดว่าเลือกตั้งคราวนี้ การันตีเนี่ยต่ำสุด200ที่นั่งไม่ต้องจ่ายมากด้วยเพราะว่ายังมีประเภทรู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกพร้อมเลือกอยู่อีกเยอะ แม้ว่าจะส่งเสาไฟฟ้าลงก็เถอะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะ200กว่าเสียงเนี่ยแต่ก็คงจะได้เป็นฝ่ายค้านแบบแร้นแค้นจนเข็ดนั่นแหละครับแม้ว่าจะมีสูตรสำเร็จคือเพื่อไทยบวกกับพลังประชารัฐ แต่อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับ ชูศักดิ์เองก็พูดเหมือนกันเหมือนกับแบไต๋ตอนหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าคณิตศาสตร์ทางการเมืองขณะนี้เนี่ย มีอยู่ว่าพรรคการเมืองที่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่นั้น จะมีคะแนนเสียงเป็นกอบเป็นกำที่จะอ้างความชอบธรรมสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ บางท่านถึงกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะได้ไม่ถึง25เสียงด้วยซ้ำไปซึ่งกรณีเช่นนี้ จะหนีไม่พ้นว่าจะต้องอาศัยเสียงของสวเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนร่วมโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีถึงจะได้เป็น ก็เลยขอฝากไปถึงพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับช่วยกันสนับสนุนกรณีขอยกเลิกมาตรา 272 ให้อำนาจการจัดตั้งรัฐบาลมาอยู่ในอำนาจดุลพินิจของพรรคการเมืองด้วยกันเถอะ แล้วก็ขอฝากไปถึงท่านสวทั้งหลายว่าครั้งก่อน ท่านโหวตให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ แต่ครั้งนี้เปลี่ยนพรรคแล้วนะครับ ท่านยังจะโหวตให้อีกหรอครับ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยเพื่อความยุติธรรมเพื่อความเสมอภาคไม่มีตัวช่วยการเมืองเปลี่ยนแปลงไปแล้วให้โอกาสกันมาตั้ง8ปีแล้ว ช่วยกันยกเลิกมาตรา 272 จะเป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุด นี่เป็นอีกประโยคหนึ่งของชูศักดิ์ศิรินิลนะครับ ก็ แบไต๋อย่างนี้แหละครับประมาณนี้นะครับ คุณเปรก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าแม่ ทำตาเหลือกตาแหกไปได้ชูศักดิ์ก็ เอาอย่างนี้เคยได้ยินคำพูดนี้ในยุทธจักรนักสู้ไหมครับคำพูดที่บอกว่า อย่าเอาหัวใจโจรไปวัดหัวใจวิญญูชนนะครับ เคยได้ยินไหมครับ ไอ้มาตรา 272 เนี่ยมันเป็นบทเฉพาะการ 5 ปีที่ให้สวร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งมันก็เหลืออีกแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็จะสิ้นสภาพไปโดยปริยายแล้วนะครับ ก็ในเมื่อมั่นใจว่าแลนสไลด์แล้วจะไปห่วงอะไรครับไก่แค่เสียงสวในเมื่อเสียงสสพรรคคุณเนี่ยล้นสภาซะขนาดนั้น ปรามาส พรรคที่นายกรัฐมนตรีไปอยู่ว่าจะได้ถึง 25 เสียงหรือเปล่า พอที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไหมก็เมื่อว่าอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วจะต้องกลัวไอ้25 เสียงจนขี้ขึ้นหัวสมองเสนอให้ยกเลิกมาตรา 272 ไปเพื่ออะไรล่ะครับ คุณนี่มันแก่วิชาจริงๆแต่ว่าอ่อนเชิง แถมยังประเมินจิตใจสวว่าเขาอยู่ในระดับเดียวกับคุณอีกต่างหากจะบอกให้นะครับ จะบอกให้ว่าในจำนวนสส500 คนเนี่ย สมมติฝ่ายเพื่อไทยมีเสียงหรือว่ารวมเสียงได้มากกว่าครึ่งสมมติเอาไปเลยอ่ะ270หรือว่า280เสียงขึ้นไปด้วยซ้ำไป ถ้าคุณได้แบบนี้เนี่ย มันไม่มีพรรคการเมืองไหนเขาจะหน้าด้านไปเสนอแข่งหรอกครับไม่มีแล้วครับ แล้วก็ไม่มีเหตุผลต้องห่วงด้วยซ้ำไปว่าสวเนี่ยเขาจะไม่โหวตให้ เพราะว่าสวเขาก็ไม่หน้ามืดหน้ามึนเหมือนพวกคุณแน่ๆแหละครับ แต่ถ้าเกิดเสียงมันคู่คี่ตีคู่มาด้วยกันทั้งสองฝ่ายสมมตินะครับ สมมติฝ่ายเพื่อไทยมีอยู่251เสียง แล้วฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีอยู่249เสียงถ้าเป็นแบบนี้ มันก็มีเหตุมีผลและมันก็มีความชอบธรรมไม่ใช่หรอครับที่แต่ละฝ่ายเนี่ย จะเสนอชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีชิงกันเองโดยให้ที่ประชุมรัฐสภาเป็นผู้เลือก ก็อย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะครับพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เพื่อไทยก็เสนอชื่อธนาธร จำไม่ได้หรอครับชูศักดิ์ครับ ถ้าแบบนี้สวเขาอาจจะใช้ดุลพินิจในการออกเสียงสนับสนุนนายกรัฐมนตรีของฝ่ายไหนก็ได้ แต่ก็เป็นไปได้มากนะครับที่สวเนี่ยจะไม่ออกเสียงให้กับฝ่ายไหนเลยก็มีเพราะเขาอาจจะคิดไงครับว่าขืนโหวตไปเนี่ยรัฐบาลปริ่มน้ำแบบนั้นเดี๋ยวมันก็ต้องคว่ำเพราะฉะนั้น ก็ไปเข้าโหมดเอาคนนอกเนี่ยมาเสนอให้รัฐสภาโหวตเป็นนายกคนกลางนั่นแหละครับ ก็นี่แหละครับสีซอให้ประธานฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยฟังสนานไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะครับเนี่ย เอาเป็นว่าอย่างนี้กันแล้วกันแฟนคลับรู้ไหมครับรู้เอาไว้และรู้เอาไว้นะครับว่าลุงตู่เนี่ยไปรวมไทยสร้างชาติแล้วเนอะ ปูนปูน